สรุปแล้วเราต้องทำยังไงใช่ไหมครับ บางคนทักทายเพื่อนๆ สวัสดีทุกวัน สวัสดีทุกวัน ทักทายเพื่อนๆ ทุกวัน คอมเมนต์ทุกวันจน session หมดอายุโดนจำกัดการสร้างรายได้ แล้วในการทักทายเพื่อนๆ ในการไปดูคลิปของเพื่อนๆนั้นมันผิดไหม ก่อนอื่นเลย ผมแนะนำนั่นก็คือถ้าเราไม่ทำในช่องของเราก่อน ไม่ใช่ว่าเราไปดูคลิปของคนอื่นเราจะได้เวลาด้วย มันไม่ใช่มันคนละอย่างนะครับ สิ่งที่เราต้องทำนั้นก็คือเราต้องทำในช่องของเราก่อน กิจกรรม ห้า อย่างไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้น หนึ่ง คลิปยาว สอง ลงภาพนิ่ง สาม สตอรี่ สี่ ทุกไลฟ์สด ห้า นั่นคือ Facebook เขาให้มาเขาให้การบ้านเราต้องทำไม่จำเป็นต้องลงทุกวันทุกวันวันละสี่วันละหกวันละสิบคลิปทุกวัน หนึ่ง โอเคละคลิปยาวลงหนึ่งคลิป คลิปสั้นลงหนึ่งคลิป สตอรี่หนึ่งครับ แล้วก็ไลฟ์สดบ้าง แล้วก็ภาพนิ่งนะครับ กิจกรรม ห้า อย่างเราคอแค่ทำทุกวันทุกวัน บางคนต้องไปแชร์ในกลุ่มในกลุ่มในกลุ่ม คุณแชร์ได้ไม่ได้แปลว่าไม่ผิด ผมแนะนำการแชร์นั่นก็คือ สาม ครั้งหรือ สาม คลิป หรือ สาม โพสต์ต่อวันก็พอในกลุ่มนั้น ไม่รู้ว่าเขาจะเปิดหรืออนุมัติในคลิปของเราให้ไปอยู่ในกลุ่มของเขาไหม ฉะนั้นแล้วในการทำกิจกรรมอะไรที่หลายๆอย่างเนี่ยพอเราทำเสร็จแล้วเราต้องได้นั่นก็คืออะไรครับ เหรียญถูกต้องไหมบางคนคือโดนปิดกั้นอย่างหนัก แล้วมันเกิดจากอะไรต้องไปทักทายเพื่อนๆ การทักทายเพื่อนๆนั่นก็แปลว่าการเสนอชื่อโอเคละสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ก็เหมือนกับว่าเราไปเสนอชื่อเธอนะ มันขึ้นอยู่กับเขาจะมาทักทายหรือจะมาดูในโปรไฟล์ของเราไหม บางคนทักทายแค่แบบว่าโอเคส่งสติกเกอร์ไม่ได้แปลว่าไม่ผิดทักทายสวัสดีสวัสดี คนอื่นที่เห็นเขาจะมาดูในโปรไฟล์เราไหมนะครับในการทักทายมันมีเทคนิคเราต้องดูว่าเออฉันดูจริงๆนะภาพนี้โพสต์เนี้ยแล้วมันได้อะไรไหมสิ่งที่เราได้นั่นก็คือบางคนอยากได้เพื่อนมากพอได้เพื่อนแล้วสุดท้ายก็ไม่มีใครดูคลิปเราฉะนั้นแล้วคือเป้าหมายที่ชัดเจนโอเคละเธอมาสร้างตัวตนไหมเธอสร้างแบบไหนตัวตนโอเคละเธอชอบแบบนี้นะฉันชอบแบบนี้นะเธอลงคลิปไป